เอาให้มันลอยน้ำแล้วมาใกล้ๆแล้วค่อยเล่นกับมัน จะได้ไม่ติดถ้าไปเล่นเล่นตั้งแต่ตอนวัดวัดปุ๊บมันไม่ค่อยอยู่อ้าว
หลุดอีกอะ
หลุด
โอ้ซื้อมาใหม่ตัดแต่ของเขานะ
ไม่หมานของตัวเอง
หลุดใกล้ๆนี่นะ เออ
ซอยซอยซอยเอาเจ้าโดดแล้วกินแล้วซอย
เร็ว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 
โอ้โห
ไป
นั่งเห็นช้ากว่ากูอีก
เร็ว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 
มึงช้ากว่ากูอีก
แน่บอกใช่ไหมเมื่อกี้นี่ตีไม่ถึงอ่ะ
มึงช้ากว่ากูอีก
เออไม่ไม่ติดวะ
ไม่ติดเหรอ
เอ้า
ไม่ติดเอาไหมไม่ติดเอาไหม
ไม่ต้องไปไม่ต้องลุกนะนะเดี๋ยวรู้แล้วนะนั่ง
มันหลุดตั้งแต่ไม้แรกแล้วตั้งแต่
เ
นั่งซื่อ
กระชาก เออต้องกระชากเอาที่ไหนหลุดเอาที่ไหน
ออ ไม่คนอยู่ใกล้ก็ไม่วิทย์นะ
มันหลุดตั้งแต่กระชากแล้ววะอยู่ว่า
ว่ามันอยู่วะ
อยู่ที่ประเด็นน้อย
อยู่
หรือว่ามันอยู่วะ
เอาอยู่
อยู่เว้ย
อยู่
วิ่งว่ะ
อยู่ อยู่ อยู่
อันนี้น้อย
อันนี้น้อยเหรอกระเทียง
จะบอกว่าขอตุกๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่ถึงตะเพียน
ตะเพียน ตะเพียนหรือถุง
โอ้ยถุงแก๊สอะนาย
แต่
เพียน
ตะเพียน
เพียนว่าแล้วเนี่ย
ดูหลังก็รู้แล้วล่ะเพียน
ไม่ถ้าไม่ไม่ตุกนี่ตะเพียนแต่ปลานินเล็กก็ช่างเถอะดึงมามันก็ต้องตุกตุก
สามนิ้ว
อย่างน้อยก็ได้หางเหลืองอะ
ปึ๊กปึ๊ก น่ะ
ไม่ใช่หางแดงใช่ไหม
ไม่ใช่หางแดง
เมื่อกี้มันตีไม่ถึงจุดอะ
เบอร์ยี่อ่ะเราป้องแม่
เบอร์อีละ
ก็จะนอเจนเตากับป้องติดคอต่อกันเตาก็เฮ้อ
เออ หลับแล้วว่ะวันเนี้ยเหี่ยวดีแค่ไหนก็หลับวะ
ๆโอ้ย กูต้องไปเล่นเกมต่อ ไม่เล่นเกมแล้วกูไม่ได้วิ่ง
ฟันแม่งโคตรเหนียวอ่ะ
เออไก่ไปมันก็จ่อมานึงตบป้องเอาเธอก่อนเตาของป้องแกอีกข้างนึงจ่อเฮ้อ
ขนาดปลาเด้งยังไม่หลุดเลย
ไม่เอาไปเอี้ยไปอ้อไม่หลุดฮะ
ไม่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเวลาถ้ามันติดปุ๊บมันไม่รุดแต่ถ้าศูนย์จุดห้าก็เอาให้ไว
ตัวแรกแหกมัน
อืม แม่งหนูล่อเชือกหมดเลย
อืมเดี๋ยวก็ช่างแตกมันกูเนี่ยแหละไม่ดูใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียว
แม่หนูล่อเชือกหมดเลยอ่ะ
ใส่อย่างเดียวพอไปยกปลาเอ้าปลาผมไปหายไปไหนหมดอะ
เนี่ย เนี่ยไอ้ท่อนนึงอยู่เนี่ย
แค่กล้าดูดูเส้นล่างด้วยเหมือนของกูด้วยเส้นล่างอ่ะ
เนี่ยมันเล่นเชือกมันขาดอยู่นี่
พอจะกลับบ้านดึง
อย่าอย่าไปทำเหมือนแบบเขาที่แล้วอีกเจ๊จี้อ่าไม่ดูกระชังเลยกระชังขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ใส่ปลาเข้าไปสี่ห้าตัวเบลอเบลอตอนยกก็จะกลับบ้าน
ดึงกระชังมาปลาหายหมด
ยกไปปลากลับบ้านเอ้าปลากูไปไหนเปิดวะเรียบร้อยดูดูโอ้โหรั่วเบลอเลย
ปลาหาย
ตกมานั่งตกปลาเล่นๆเฉยๆ
มาเลี้ยงปลา
ออกกำลังกาย
อืมเรามาเลี้ยงปลาวันนั้นน่ะ แต่วันนี้เราไม่เลี้ย ยังเลยแต่น้อยแต่น้อยนั่งซื้อๆแค่นั้นเข้าแล้วก็ชี้อย่างเดียว เดี๋ยวผมวิ่งให้ จริงๆ พี่ไม่ต้องไปวิ่งเดี๋ยวผมวิ่งให้ แค่ชี้ว่าคันนี้คันนี้คันนี้น่น่น่
นั่นนั่นนั่น
อ่านั่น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 
น่น่น่
พูดยังไม่จบนั่น
อย่าอย่าอย่ากระชากแรงที่
เออ
แรงไป
หน่วย
ยังไม่จบคำเลยใช่ไหม
ยังพูดไม่จบเลย
แรงไป
อย่ากระชากแรง
ยกเบาๆก็ได้บอแมนสิบโลแล้ว
ยังพูดไม่ขาดคำเลย
อยู่บ่
วิทย์แล้ว
หลุดอีกแล้ว
นั่น
พี่ไม่ต้องวิ่งแล้ว แค่ชี้อย่างเดียว
โอ้ยยังพูดไม่ขาดคำเลยวิทย์แล้ว
呀，你你是需要出来，
พี่ชี้อย่างเดียวว่าเออคันนี้คันนี้คันนี้เนี่ย
你是要出来，你出环境多啊。
เดี๋ยวผมไปวิ่งให้โอ้
งั้นผมก็ไม่มาตกปลาสิ
เอาผมวิ่งผมก็ไม่ได้เอากลับบ้านนะเขาใส่กระชังพี่นั่นแหละ
ขอให้ได้แค่วิทย์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่วันหลังไม่ต้องเอาคันมาแล้วล่ะ มาวิทย์ถึงเที่ยงกูก็กลับบ้านแล้วกูพอใจแล้ว
อย่ากระชากแรงปลาถ้าปลากินแล้วปลาปลา
หน่วยยกแค่ยกก็
แค่แค่
ไม่ของมันเล็ก
พอแล้ว
ยกก็พอ
กระชากแรงมันก็หลุด
อ่านหมดอะ
กระชากแรง ปากมันฉีก
ตี
มาตายผมบอกแค่นี้